โอเคครับ แก้แล้วนะฮะ ก็เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อยคือความจำเต็มนะครับ ตอนแรกอะยังดูไม่ถึงครึ่งเลยความจำก็เต็มแล้วละโอเคเรามาดูใหม่แล้วกัน ยังไม่ถึงตอนที่ผีออกมาเลยอะ
Everybody ready? Here it is.
เป็นหนึ่งก่อนที่จะดูก็คือผมจะบอกให้เรื่องนี้มันเรื่องก่อนที่ผมจะมาคลิปนี้คือ ผมเคยทำคลิป Far Cry ไปแล้วใช่ป่ะ คือ Far Cry Primal นะครับผม Primal นะครับผมเอา Primal นะ <laughs> คือผมทำไปแล้วใช่ป่ะครับ แล้วพอทำปุ๊บผมก็เลยมาหาคลิปหนังใหม่ๆดูนะครับผมก็เลยไอคลิปนี้เพิ่งมาวันที่ 6 นะครับผมเดือนนี้เลยนะฮะก็เป็นหนังใหม่แล้วชื่อว่า Hand Job Cabin นะครับผมซึ่งเป็นภาษาไทยผีชักว่าวนะครับผมอยากรู้ว่าชื่อไทยจะเป็นยังไงจริงเห็นนี่ชื่อในโซเชียลเขาตั้งให้พี่ว่าผีชักว่าวนะครับงั้นเรามาลองดูกันเลยดีกว่ามา
Wow, this is awesome.
นี่มันยอดเยี่ยมที่สุด
Hello, cerveza service.
This place is going to be great for us.
Oh yeah, free boner pill.
โอ้โหไวอาก้า
Let's get this party started.
โอ้โหนี่เกาหัวกับผีตัวนี้เลย
Guys, stop jerking around.
เฮ้ย Think again คิดอีกครั้ง
Help me.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อะไรของมันวะน่ะ
Look, local high school couple's first over-the-pants hand job turns deadly.
Mindy Dinkle of Sammamish is victim of freak OTP handjob accident. When her handjob hand slips, causing it to strike her own face and tumble out of a window to her death.
She's gonna jerk him!
No, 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 no!
ไอ้เหี้ยมีฉุดน้ำลายใส่ให้เป็นน้ำมันหล่อลื่นไงไอ้สัตว์
Something tells me she's not gonna use that.
She won't use lotion! She wants us to suffer! She wants us to suffer!
She's just licking it.
ไอ้เหี้ยมีดีด ไอ้ผีเหี้ยนี่ โอ้โห ตายห่า
Need a hand? In life, sometimes things are far worse than
โอ้ยปวดแขน เห็นแล้วปวดแขนมันทันทีเลย
hand jobs. Normally, when someone receives one, they just hate it. But in this place, they die on the inside. And it's all her fault.
ไอ้สัตว์ตกใจ
There's something evil in this place. With calloused hands and strong wrists, and solely one thing is certain.
อะไร ของมันวะ
She's the only one who comes in this cabin, and she comes for you.
ฮู้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยตุ๊กตาก็ไม่เว้นไอ้สัตว์
What do you want from me? I'm no use to you. I don't even have a
ไอ้เหี้ยไอ้โว้ไอ้หนังเหี้ยนี่
This is terrible. I can do this better myself.
โอ้ตายฮะ เฮ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์ coming soon โอเคครับผมก็ ไม่มีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไอ้ <laughs> หนังมัน ไม่ต้องอธิบายมากอะแค่ดูก็รู้แล้วใช่ไหม ก็อาจจะเป็นแบบว่าแนวแบบว่าแบบมีกลุ่มวัยรุ่นคนนึงอยากแบบหาบ้านอยู่แบบอยู่กันเป็นกลุ่มใช่ไหมแล้วก็เข้าไปอยู่แล้วก็ไปเจอพวกวิญญาณอะไรพวกนี้แต่มันเสือกเป็นวิญญาณต้นตีนมากอะคือแม่งชักว่าวอะ โอ้โหนวัตกรรมผีเพิ่งพัฒนาแล้วครับผมนะ ถ้า ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวรอดูในโรงแล้วกันนะครับผม โอเคแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้า มีปัญหาอะไรกดคอมเมนต์ด้านล่างนะครับอยากคุยกับผมโดยตรงก็กดFacebook ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะก็ถ้าไม่มีอะไรก็บ๊ายบายนะครับอีกจากคลิปหน้าผมบ๊ายบายเย้บ๊ายบายครับผม